Igarashi Sakuko จาก Silent Hill F จัดเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นเพื่อนของฮินาโกะตัวเอกของเกมครับ ประวัติของเธอระบุว่าเธอเป็นคนช่างฝัน สบายๆ และดูเหมือนจะล่องลอยอยู่ในโลกของตัวเองตลอดเวลา ครอบครัวของเธอเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าชินโตประจำเมืองทำให้เธอต้องคอยช่วยเหลืองานพิธีกรรมต่างๆอยู่บ้าง ความสำคัญของตัวละครนี้ก็คือมันจะมีสมมติฐานที่คาดการณ์กันว่าเธอน่าจะเป็นตัวละครที่เสียชีวิตไปแล้ว และจะกลายมาเป็นหนึ่งในปมปัญหาในใจของตัวเอก เนื่องจากเราจะไม่เห็นตัวละครนี้ในตอนที่หมอกเข้ามาปกคลุมเมือง รวมทั้งเธอยังมีชื่อเป็นบอสที่ฮินาโกะต้องเอาชนะให้ได้ณช่วงเวลาที่เธอหลุดเข้าไปอีกมิติหนึ่ง Silent Hill นั้นเป็นแฟรนไชส์ที่โดดเด่นในแง่ของเนื้อเรื่องอยู่แล้ว ซึ่งเราจะได้สัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน บน PlayStation ห้า Xbox Series และก็ พี ซี ครับ
ひなこ、どこにいるの？